รู้รอบตอบโจทย์สุขภาพเบื้องต้นกับดร.ปุ้ยรณิดานะคะ ในคลิปนี้เรามารู้จักกรุ๊ปเลือดกันค่ะ กรุ๊ปเลือดบอกนิสัยทางการเงินนะคะ การที่เราจะไปรู้ว่ากรุ๊ปเลือดของเรามีนิสัยการเงินอย่างไร จะตรงหรือไม่ เรามาทำความรู้จักกับกรุ๊ปเลือดกันก่อนนะคะ เลือดของคนเรามีส่วนประกอบอยู่2ส่วนได้แก่แอนติเจนซึ่งเคลือบอยู่ผิวเซลล์เม็ดเลือด และแอนติบอดีอยู่ในเซลล์เม็ดเลือด กรุ๊ปเลือดของคนเราแบ่งออกเป็น4กรุ๊ปใหญ่ๆ ได้แก่กรุ๊ป O กรุ๊ป A กรุ๊ป B และกรุ๊ป AB นะคะ ซึ่งกรุ๊ปเลือดเหล่านี้แบ่งตามแอนติเจนที่เคลือบอยู่ผิวเซลล์เม็ดเลือด หากมีแอนติเจนชนิดใดเกาะที่ผิวเซลล์เม็ดเลือด ก็จะได้กรุ๊ปเลือดนั้น กล่าวคือหากแอนติเจนชนิด A เกาะที่ผิวเซลล์เม็ดเลือด คนนั้นก็จะมีเลือดกรุ๊ป A หากแอนติเจน B เกาะก็จะมีเลือดกรุ๊ป B หากมีทั้งชนิด A และ B ก็จะมีเลือดกรุ๊ป AB แต่ถ้าหากไม่มีแอนติเจนเกาะเลย ก็จะมีเลือดกรุ๊ป O นะคะ ทีนี้ความแตกต่างของกรุ๊ปเลือด ส่งผลให้โครงสร้างหรือการทำงานของร่างกาย มีจุดเด่นจุดด้อยแตกต่างกันออกไป ซึ่งความแตกต่างกันของกรุ๊ปเลือดและโครงสร้างทางร่างกายนี้จำเป็นต้องอาศัยการดูแลที่สอดคล้องกัน จึงจะมีสุขภาพที่แข็งแรงไม่มีโรคเบียดเบียนนะคะ ก่อนที่เราจะไปถึงการดูแลสุขภาพนะคะ เบื้องต้นวันนี้เรามา ทำความรู้จักกรุ๊ปเลือดบอกนิสัยการเงินกันก่อนนะคะ ว่าจะตรงหรือไม่ เรามาที่กรุ๊ปเลือด A กันนะคะ นิสัยการเงินของคนกรุ๊ปเลือด A จะเก็บเงินเก่งรอบคอบ แต่เวลาใช้จ่ายจะใช้เงินที่เก็บมาอย่างเต็มที่เป็นยังไงล่ะคะ คนไหนที่มีกรุ๊ปเลือด A ฟังแล้วตรงไหมคะ ทีนี้มารู้จักนิสัยการเงินของคนที่มีกรุ๊ปเลือด B นะคะ เขาจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ พูดตรง บางครั้งเขาก็จะประหยัด บางครั้งเขาก็ใช้เงินอย่างไม่เสียดาย อันนี้คือนิสัยการเงินของกรุ๊ป B นะคะ อ้าว มาถึงนิสัยทางการเงินของกรุ๊ป O กรุ๊ป O เขาก็จะมีระเบียบวินัยเรื่องการเงินกว่ากรุ๊ปเลือดอื่นๆนะคะ แต่มักเสียเงินให้กับของจุกจิกอยู่เรื่อยๆ มีเงินเก็บก้อนโตไว้ใช้จ่ายในยามฉุกเฉิน เป็นยังไงล่ะคะสำหรับคนที่มีเลือดกรุ๊ป O ตรงไหมคะ แล้วกรุ๊ปเลือดกรุ๊ปสุดท้ายนะคะ คือกรุ๊ป AB นิสัยทางการเงินของกรุ๊ป AB ก็คือความคิดของเขาก็จะไม่เหมือนใคร ไม่ชอบเปิดใจให้คนอื่น มีเพื่อนน้อย เป็นสุดยอดนักหมุนเงินตัวยงเลยนะคะอ้าวเช็คดูนะคะว่าเราเลือดกรุ๊ปไหน แล้วนิสัยทางการเงินตรงกับกรุ๊ปเลือดเราหรือเปล่า ในคลิปหน้านะคะ ดร.ปุ้ยก็จะพาทุกคนมาเรียนรู้กรุ๊ปเลือดบอกนิสัยด้านอื่นๆกันติดตามดร.ปุ้ยนะคะ